สิบเจ็ด ปี คดีอัปยศคลองด่าน ศาลปกครองสูงสุดได้ตัดสินแล้วให้รัฐต้องจ่ายค่าเสียหายให้กับกลุ่มบริษัทเหล่านี้หมื่นล้านบาทเป็นค่าโง่ ขณะที่นักการเมืองที่ทุจริตโกงกินกลับลอยนวล ข้าราชการกลับเป็นผู้ที่ต้องรับผิดค่ะ
เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมา ศาลปกครองสูงสุดได้มีคำพิพากษายืนตามคำสั่งอนุญาโตตุลาการ ให้กรมควบคุมมลพิษต้องแพ้คดีและจ่ายค่าเสียหายให้กับบริษัทเอกชน หก บริษัท พร้อมดอกเบี้ยร้อยละเจ็ดต่อปี ตกวันละ สอง ล้านบาททุกวัน รวมเป็นเงินประมาณ หนึ่งหมื่น ล้านบาท กรณีสั่งยกเลิกโครงการก่อสร้างบ่อบำบัดน้ำเสียคลองด่าน โดยต้องจ่ายภายใน เก้าสิบ วัน
นี้นะคะคือ หลังจากที่ประเทศไทยมีการแก้ไขปรับปรุงพระราชบัญญัติส่งเสริมและรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อมพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้านะคะ จากนั้นไม่นานเนี่ยก็มีการประกาศให้จังหวัดสมุทรปราการเป็นเขตควบคุมมลพิษ
ครับ
นะคะเมื่อเมื่อประกาศให้เป็นเขตควบคุมมลพิษเนี่ย ก็จะต้องมีการจัดทำแผนลดและขจัดมลพิษซึ่งต้องไปจัดการปัญหาสองส่วนหลักๆส่วนหนึ่งคือจัดการขยะของสมุทรปราการและก็จัดการน้ำเสีย
ครับ
ที่เป็นสมุทรปราการเนี่ยเพราะว่าจังหวัดสมุทรปราการเป็นเขตพัฒนาอุตสาหกรรมที่ค่อนข้างเก่าแก่ของประเทศไทย
อ่าเป็นพื้นที่ที่เราจำได้มีโรงงานฟอกหนังโรงงานฟอกย้อมโรงงานทอผ้า
ก็มีน้ำเสียเยอะ ค่ะ เยอะมาก
เยอะมากริม
ค่ะก็ก็จะมีน้ำเสียเยอะ
อ่า
ทีนี้เมื่อประกาศแบบนี้แล้วก็ต้องมีการจัดการน้ำเสียก็มีการศึกษาถึงทางเลือกในการจัดการน้ำเสีย
ครับ
ซึ่งทางเลือกที่ที่ศึกษาในตอนนั้นเนี่ยก็จะมีการกำหนดออกมาเป็นสิบสามทางเลือก ในสิบสามทางเลือกเนี่ยแล้วก็ทางเลือกที่ทางกรมควบคุมมลพิษเลือกขึ้นมาสำหรับดำเนินโครงการเนี่ยก็คือจะมีการสร้างบ่อสองแห่ง
ครับ
นะคะที่บางปูใหม่และก็บางปรากฏนะคะ
ครับ
เอ่อที่บางปรากฏนี่ถือเป็นฝั่งตะวันตกของแม่น้ำเจ้าพระยา
ครับ
บางปูใหม่ถือเป็นฝั่งตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยา
ครับ
แต่ด้วยการทุจริตเรื่องที่ดินเริ่มต้นจากเรื่องที่ดินเนี่ยนะคะ เอ่อก็ทำให้เอ่อมีการรวมไอ้สองบ่อเข้ามาเป็นบ่อเดียว
อืม
แล้วก็ย้ายที่ตั้งจากบางปูใหม่บางปรากฏไปอยู่ที่ตำบลคลองด่าน
โครงการดังกล่าวใช้งบประมาณก่อสร้างไปแล้วกว่า สองหมื่น ล้านบาท ดำเนินงานมากว่า สิบเอ็ด ปี ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด แต่ไม่สามารถใช้การได้ กลายเป็นอนุสาวรีย์แห่งความอัปยศ รัฐยังจะต้องมาจ่ายชดใช้ความเสียหายให้กับกลุ่มบริษัทเอกชน ที่ใครๆก็รู้ว่าเป็นกลุ่มของนักการเมืองในอดีตที่เป็นผู้ปลุกปั้นโครงการนี้ขึ้นมา
คือการทำสัญญาโครงการอันนี้เนี่ยเขาเป็นเป็นสัญญาแบบ turnkey คือการรับเหมาช่วงทั้งหมดนะคะ
ครับ
เอ่อแล้วก็ในจริงๆในในเงื่อนไขของการทำสัญญาอันนี้เนี่ย เก็จะมีอยู่ข้อหนึ่งก็คือว่าเนื่องจากโครงการนี้เป็นโครงการใหญ่มากแล้วก็ ใช้งบประมาณสูงและต้องต้องการอาศัยความเชี่ยวชาญของผู้เชี่ยวชาญในการจัดการน้ำเสีย เพราะฉะนั้นในการเงื่อนไขในการทำสัญญาข้อหนึ่งเนี่ยก็คือว่าจะต้องมีบริษัทผู้เชี่ยวชาญด้านการจัดการน้ำเสียเป็นผู้ร่วมทุนนะคะ
ครับ
อันนี้ก็เลยทำให้เกิดบริษัท หุ้นหุ้นส่วนการค้าที่เรียกว่า เอ็น วี พี เอส เค จี ขึ้นมา
อ่า
N เนี่ยย่อมาจากบริษัท North West นะคะซึ่งซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญมาจากต่างประเทศ
ครับ อืม
ส่วน วี พี เอส เค จี เนี่ยเป็นบริษัท ที่มาจากห้าเสือก่อสร้างของประเทศไทย
อ่านักการเมืองทั้งนั้น
ใช่ค่ะ
หนังสือพิมพ์ผู้จัดการได้ตีแผ่ความจริงเรื่องนี้เป็นเจ้าแรกในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ทำให้สังคมรับรู้ถึงการโกงกินระหว่างนักการเมืองกับข้าราชการระดับสูงในกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีจนเกิดการรวมตัวของชาวบ้านในพื้นที่คัดค้านการก่อสร้างในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง และขยายไปสู่การตรวจสอบการทุจริตของคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติการทุจริตเริ่มตั้งแต่การจัดซื้อที่ดินที่มีความเชื่อมโยงกับนายวัฒนาอัศวเหมอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยสมัยนั้นที่มีข่าวกว้านซื้อที่ดินจากประชาชนในราคาไร่ละ สองหมื่น บาทเพื่อนำมาขายต่อไร่ละ หนึ่งล้านบาทให้กับบริษัทปาล์มบีชและบริษัทรับเหมาก่อสร้างและได้ขายต่อให้กับกรมควบคุมมลพิษจำนวน หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบหก ไร่ทั้งที่เป็นที่ดินป่าชายเลนมีมูลค่าไม่มากนักชาวบ้านได้รวมตัวต่อสู้คัดค้านโครงการดังกล่าวระหว่างโครงการก่อสร้างไปแล้วประมาณ เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เพราะเป็นการทำลายสิ่งแวดล้อมและระบบนิเวศจนได้รับชัยชนะโครงการได้ถูกระงับไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ในสมัยนายประภัสปัญญาชาติรักษ์อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในยุครัฐบาลทักษิณคณะอนุกรรมการไต่สวนของปปช.ได้ชี้มูลความผิดนักการเมืองสามคนได้แก่นายยิ่งพันธ์มนสิการอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีซึ่งเป็นผู้ลงนามในสัญญาโครงการดังกล่าวขณะนี้ได้เสียชีวิตไปแล้วส่วนนายวัฒนาอัศวเหมต้องคำพิพากษาศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองโทษจำคุกสิบปีฐานใช้อำนาจบังคับขืนใจหรือจูงใจให้ราษฎรขายที่ดินและบีบบังคับให้เจ้าหน้าที่กรมที่ดินออกโฉนดจำนวน หนึ่งพันเก้าร้อย ไร่เพื่อนำไปขายต่อให้กับกรมควบคุมมลพิษเจ้าของโครงการแต่นายวัฒนาไม่อยู่สู้คดีเป็นนักโทษหนีคุกจนถึงปัจจุบัน
หลังจากที่ปปช.ได้ตรวจสอบว่าทุจริตข้าราชการมีการทุจริตและนักการเมืองที่เกี่ยวข้องมีการทุจริต ก็มีการฟ้องศาลฎีกาแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
ครับ
ซึ่งศาลได้มีการตัดสินประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด หรือ ห้าสิบสอง ประมาณนี้นะคะ
อ่าอ่า
สั่งตัดสินจำคุกคุณวัฒนาประมาณสิบปี
ครับ
สิบปีอันนี้อันนี้คดีหนึ่งนะคะ
ครับ
เรื่อง หลักๆคือเรื่องของการทุจริตที่ดินนะคะ
ครับ
ด้านคสช.พลเอกดาวพงษ์รัตนสุวรรณ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม กล่าวภายหลังรับทราบคำตัดสินของศาลปกครองสูงสุด ยืนยันจะทำตามคำสั่งศาลปกครอง แต่จะไปเจรจาประนีประนอม ขอลดหย่อนให้รัฐบาลจ่ายน้อยกว่า เก้าพันหกร้อยสิบแปด ล้านบาท และจะดำเนินการหาคนผิดมาดำเนินคดีให้ได้ต่อไป ขณะเดียวกันจะหารือกับกลุ่มผู้ประกอบการที่ชนะคดีทั้งหมด หก บริษัท เพื่อหาทางออกให้ได้ส่วนลดมากที่สุดซึ่ง หก บริษัทดังกล่าว คือ หนึ่ง บริษัทวิจิตรภัณฑ์ก่อสร้างจำกัด ของนายพิษณุชวนานันท์ ร่วมทุนกับนายสุวัสดิ์ลิปตพัลลภ สอง บริษัทประยูรวิทย์การช่างจำกัด ของตระกูลลิปตพัลลภ สาม บริษัทสีแสงการโยธา ของนายสิโรจน์วงศ์สิโรจน์กุล ซึ่งนายบรรหารศิลปอาชาถือหุ้นใหญ่ สี่ บริษัทกรุงธนอินจิเนียร์จำกัด ของนายนิพนธ์โกไสยพลกุล หลานของนายวิจิตรชวนานันท์ ห้า บริษัทเกตเวย์ดีเวล็อปเมนต์จำกัดเครือคลองด่านมารีนแอนด์ฟิชเชอรี่ ที่มีนายวัฒนาอัศวเหมเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ และ หก บริษัทสมุทรปราการออเปเรต พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรียอมรับว่าเรื่องนี้ถือเป็นอุทาหรณ์สำหรับข้าราชการประจำให้ได้ระลึกและตระหนักเสมอว่าอะไรก็แล้วแต่ที่ข้าราชการการเมืองเข้ามาบริหารแล้วสั่งการ ถ้าเห็นว่าไม่ตรงตามแผนงานและจะเกิดผลเสียต่อประเทศชาติ จะต้องดำเนินการทัดทานให้ถึงที่สุดโดยต้องมีหลักฐานแสดงว่าได้มีการทัดทานแล้ว พร้อมกับให้หาคนที่กระทำผิดในเรื่องนี้มาลงโทษให้ได้ต่อไป ด้านอธิบดีกรมควบคุมมลพิษ นายวิเชียรจุงรุ่งเรือง ยอมรับเป็นความเสียหายมากที่สุดในประวัติศาสตร์ ที่ต้องจ่ายเงินรวม เก้าพันหกร้อยสิบแปด ล้านบาท ประกอบด้วยเงินต้น ห้าพันสองร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาท ดอกเบี้ยจนถึงวันที่ศาลตัดสินอีก สี่พันสามร้อยสี่สิบแปด ล้านบาท โดยจะทำเรื่องเสนอของงบกลางรัฐบาลมาจ่าย และประสานกับอัยการสูงสุดว่ามีทางใดที่จะเยียวยาเรื่องนี้ได้ ทั้งนี้เงินที่จ่ายไปแล้วในการก่อสร้างโครงการจำนวน สองหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาท รวมความเสียหายทั้งหมด สามหมื่น ล้านบาท และยังมีค่าเสียโอกาสที่โครงการล่าช้าไม่ดำเนินการกว่า สิบ ปี โดยข้าราชการประจำต้องเป็นผู้รับผิดชอบตามระเบียบ ซึ่งจะมีทั้งคดีอาญาและคดีแพ่งที่เกี่ยวข้องกับคดีคลองด่านอีกหลายคดีที่จะตามมา
และเงินที่จะเสียไปเนี่ย สุดท้าย ตั้งแต่ต้นทางหมายถึงเงินที่ใช้จ่ายไปในโครงการนะคะที่ก่อสร้างไปเสียไป
ครับ
สองหมื่น ล้านเศษ
ครับ
แล้วจะต้องเสียให้เขาอีกเนี่ย
อ่า
คือเงินโครงการเขาก็ได้ไปแล้ว
เขาได้ไปแล้วสองหมื่นล้านนะเขาเบิกไปแล้ว
จะต้องจ่าย ค่ะ สองสองหมื่นหนึ่งพันล้านเศษแล้วจะต้องจ่ายเขาอีกประมาณหนึ่งหมื่น
สองอืม
หนึ่งหมื่นล้าน
อืม
ก็รวมแล้วเนี่ยความเสียหายที่เป็นเม็ดเงินจริงๆจากโครงการนี้ประมาณ สามหมื่น ล้าน
อ่า น้อยไป
นะคะ สามหมื่น ล้าน
สามหมื่นล้านนะ
แต่นี่นี่นี่คือเป็นใช่ค่ะเพราะว่า
อย่างน้อยนะ มาในยุคนี้ถือว่าอย่างน้อยนะ
ถือถือว่าน้อยจริงๆคือเห็นด้วยค่ะว่าน้อยเพราะว่าอะไรคะเพราะว่า เอ่ออันนี้เป็นเม็ดเงินที่เสียจริงๆนะคะแต่ว่า
ครับ
ตั้งแต่พศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดจนกระทั่งนี้พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ยี่สิบปีผ่านไป
อืม
การจัดการน้ำเสีย
อืม
ที่เกิดขึ้นจากโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยไม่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 เกิดขึ้นเลยนะคะ
ไม่เกิดขึ้นเลย อืม
เพราะฉะนั้นคุณภาพน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยา
ครับ
ก็จะยังคงมีปัญหาอยู่ต่อไป
ในอ่าวไทยที่ทิ้งกันอยู่
ค่ะ ในอ่าวไทยด้วยนะคะ
ครับ
แต่ถ้าหากโครงการนี้ไปตั้งที่คลองด่าน
อ่า
จริงนะคะ เอ่อความเสียหายจะยิ่งประเมินค่าไม่ได้
ครับ
เพราะว่า ถ้าโครงการนี้เดินเครื่องเมื่อไหร่น้ำน้ำเสียที่ผ่านการบำบัดซึ่งไม่ได้กำจัดโลหะหนักที่เป็นสารพิษอันตรายมากเนี่ย เอ่อคุณมันจะเป็นน้ำจืดด้วยนะคะปล่อยลงอ่าวไทยเนี่ยจะทำให้
ครับ
ระบบนิเวศตรงนั้นซึ่งเป็นด้านในเป็นน้ำกร่อยแล้วก็เป็นน้ำเค็มเนี่ย
ครับ
เอ่อซึ่งเป็นเป็นแหล่งอาหารที่สำคัญมากของประเทศเป็นแหล่งเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำในทะเลอนุบาลสัตว์น้ำอะไรนี่นะคะ
ครับ ครับ
เมื่อระบบนิเวศเปลี่ยนไปเนี่ยอันนั้นจะประเมินค่าความเสียหายไม่ได้เลย
โครงการดังกล่าวเริ่มมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ในยุคนายวัฒนาอัศวเหม เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย รวมโครงการบำบัดน้ำเสียเดิมที่มีอยู่แล้วสองแห่ง ซึ่งเป็นโครงการขนาดเล็ก ทางฝั่งตะวันออกคือพระประแดง และฝั่งตะวันตกที่บางปู เชื่อมสองโครงการเข้าด้วยกัน และใช้งบประมาณเพิ่มเติมอีก หนึ่งหมื่น ล้านบาท และเมื่อพบการทุจริตของโครงการ และผลประโยชน์ขัดกันของนักการเมือง ที่จะเข้ามาขอบริหารโครงการซึ่งเป็นกลุ่มบริษัทที่นักการเมืองตั้งขึ้น ด้วยงบประมาณนับพันล้านบาทต่อปี เมื่อเจรจาผลประโยชน์ไม่ลงตัว นักการเมืองที่มีอำนาจสูงสุดในตอนนั้น จึงมีคำสั่งทุบโครงการดังกล่าวทิ้ง และเป็นที่มาของการฟ้องร้อง และรัฐกำลังจะนำเงินของประชาชน มาจ่ายเป็นค่าโง่คลองด่านณวันนี้
คสช.เนี่ยถือว่ามีอำนาจพิเศษที่จะจัดการเรื่องนี้ได้
ครับ
แล้วถ้าต้องการปฏิรูปประเทศไทยนะ อันดับแรกที่อาจจะต้องจัดการ แล้วก็โชว์เป็นผลงานที่สำคัญเลย ทั้งในส่วนของคสช.และก็รัฐบาลคุณประยุทธ์ด้วยนะคะ
ครับ
คือการจัดการกับผู้ทุจริต
ครับ
กรณีของด่านนี้ชัดเจนที่สุดแล้ว
อืม
เป็นกรณีที่ชัดเจนมากๆ ความเสียหายเยอะมาก ความเสียหายที่เป็นเม็ดเงินเนี่ยก็ถือว่าเยอะ ความเสียหายต่อคุณภาพสิ่งแวดล้อมต่ออะไรหลายๆอย่างในสังคมก็เยอะ
ครับ อ่า
นะคะ แล้วก็ ในระยะยาวเนี่ยบ่อจัดการน้ำเสียบ้านเราเนี่ยมันมีการทุจริตทั่วประเทศเลยนะคะ
ครับ
กรณีของการจำนำข้าว
อืม
ผู้ที่เกี่ยวข้องกับการทุจริตก็ยัง ยังลอยนวลอยู่
ลอยนวลกันอยู่
นะคะยังลอยนวลอยู่ จะมีกรณีที่เกี่ยวข้องกับการทุจริตมากมายเลยที่รออำนาจพิเศษของคสช.เข้ามาจัดการถ้ามีความจริงใจในการปฏิรูปประเทศ
ครับ
คสช.และรัฐบาลมีอำนาจพิเศษแล้วควรจะต้องให้กระทรวงทรัพยากรไปไล่บี้เอากับนักการเมืองและข้าราชการที่ทุจริตโกงกิน สิบสี่ คนเอาเงินคืนมาให้กับหลวงนะคะทั้งหมดก็ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาท นี่ยังไม่นับรวมความเสียหายที่โรงบำบัดน้ำเสียไม่ได้ทำงานทำให้แม่น้ำลำคลองเน่าเสียอยู่ในขณะนี้ค่ะ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะคะแล้วกลับมาพบกับช่วงสุดท้ายของรายการค่ะ